ยินดีต้อนรับสู่วานาก้าประเทศนิวซีแลนด์หนึ่งในสถานที่ที่สวยที่สุดในโลกและเป็นที่ที่ผมเรียกว่าบ้าน สวัสดีครับผมชื่อแองเจโล จอยเจรี่ฮะเป็นเจ้าของร้านอาหารและชอบบรรยากาศกลางแจ้งและผมก็บ้าการทำอาหารซะด้วยฮะ ผมใช้เวลา 25 ปีในชีวิตผมทำงานในครัวเพื่อเปิดร้านอาหาร นั่นเป็นการวางรากฐานในเรื่องอาหารของผมเลยนะครับแต่ผมก็ทิ้งมันไว้ก่อนและร้านอาหารผมตอนนี้อยู่กลางแจ้งเพราะเห็นเลยว่าผมไม่มีสตูดิโอที่นี่นี่แหละครับสตูดิโอของเราแหละ ไม่ใช่แค่สตูดิโอนะครับแต่เป็นสนามเด็กเล่นของผมด้วยเย้ดูสิเยี่ยมเลยสุดยอดจริงๆครับ ผมเป็นนักยิงธนูที่ฝึกมาเป็นอย่างดีผมจึงชอบหาอาหารในแบบโบราณผมล่าเพื่อเอามาทำประโยชน์ไม่ได้ล่าเพื่อรางวัลถ้าผมเป็นหมูผมคงจะนอนหลับใต้พุ่มไม้น่ะ และเมื่อต้นปีผมตัดสินใจย้ายมาที่เกาะทางใต้ของนิวซีแลนด์และเริ่มทำในสิ่งที่ผมรักที่สุดล่าสัตว์ yes ได้แล้ว ตกปลาโอ้ติดเบ็ดแล้วและทำอาหารผมอ่อนไหวกับเรื่องนี้นะครับมันสุดยอดมากเลย เนื้อจากการล่ากลายเป็นที่นิยมในร้านอาหารทั่วโลกส่วนที่ยากที่สุดคือการใช้พวกมันทำอาหารที่สมบูรณ์แบบแต่ละสัปดาห์ผมจะล่าสัตว์ชนิดใหม่ๆและนำมาทำอาหารที่ผมโปรดปรานทั้ง3สูตร สวัสดีครับและนี่คือ The Game Chefs ประเทศนิวซีแลนด์ตั้งอยู่ทางซีกโลกใต้ในมหาสมุทรแปซิฟิก ประกอบด้วย2เกาะด้วยกันเกาะใต้ก็จะมีเทือกเขาสูงทางใต้ และอันที่สำคัญที่สุดคือวานากา ตอนนี้เราอยู่ที่เขตล่าสัตว์เกลนดีนที่เลคฮาเวย์บริเวณนี้ถือเป็นที่ล่าสัตว์อันดับหนึ่งของนิวซีแลนด์เลยล่ะครับมันเยี่ยมมากที่นี่ เมื่อ3 วันก่อนผมยิงกวางเฟลโลได้จากบนเขา ได้แล้ว แล้วแช่มันไว้ในตู้เย็นของเขตล่าสัตว์ครับเฟลโลเป็นเนื้อที่ผมชอบที่สุดในบรรดากวางทั้งหมดที่มีวันนี้ต้องเป็นวันพิเศษแน่นอนครับ และผมก็อดใจไม่ไหวที่จะทำ3เมนูเด็ดจากเนื้อกวางเฟลโลให้คุณได้ดูในวันนี้ วันนี้ผมจะบดเนื้อสะโพกแล้วห่อด้วยเบคอนรมควัน เพื่อทำ meatloaf ที่อร่อยที่สุดเท่าที่คุณเคยได้กิน จากนั้นผมจะย่างเนื้อสันในเพื่อทำริซอตโต้รสชาติเข้มข้น และสุดท้ายผมจะย่างเนื้อสันแล้วทำซอสครีมเห็ดเบอร์เบิร์นและถ้าคุณหากวางเฟลโลไม่ได้ เนื้อวัวคือตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับเมนูในวันนี้ มาเร็วบรูโน่ เราอยู่ที่ทะเลสาบฮาเวย์ในเขตล่าสัตว์เกลนดีนที่สวยงามผมมีครัวเคลื่อนที่ของผมเตาบาร์บีคิวโต๊ะเตรียมอาหารและผมแวะไปที่ร้านค้าเพื่อซื้อสมุนไพรเครื่องเทศผักและน้ำมันบรูโน่ มานี่มาและนี่คือเพื่อนตัวน้อยบรูโน่เราชอบมาที่นี่ครับมานี่มาไอ้หนูเร็วเข้า เมนูแรกวันนี้คือ meatloaf กวางแฟโลห่อด้วยเบคอนรมควัน ก่อนอื่นต้องตัดเนื้อจากขาหลังมานะครับ และนี่คือเนื้อสะโพก ดูความนุ่มของมันสิครับ เห็นไหมฮะ ไขมันน้อยมากๆเลย แทบไม่มีเลยฮะ จากนั้นตัดเป็นเส้นๆ ได้เวลาบดแล้วครับ ผมมีเครื่องบดตรงนี้ ใส่ลงไปเลย ระวังนิ้วด้วยนะครับ ข้อดีของการทำเนื้อบดเอง ก็คือคุณรู้ว่ามันมีอะไรในเนื้อบดบ้าง มันกินอะไร และมันเป็นยังไง ทำเองดีกว่านะ พอแล้วล่ะครับ ใส่ไว้ในชามนี้ น่าจะประมาณ2 กิโล หรือ4 ปอนด์ครึ่งสำหรับสูตรนี้ผมใช้หอมใหญ่2 หัว ความแตกต่างระหว่างกวางแฟลโลกับกวางแดงก็คือกวางแฟลโลจะตัวเล็กกว่า พวกมันจะเล็กกว่า เยี่ยม หอมหัวใหญ่ เนย สมุนไพร1 ช้อนโต๊ะ ในเนยสมุนไพรผมชอบใส่โรสแมรี่ กุยช่าย พาสลีย์ ชาม เซจ และกระเทียม แต่ถ้าชอบอย่างอื่นก็ใส่ได้เลยนะครับ เอาละใส่หอมใหญ่ลงไป เยี่ยม ดูนี่สิครับวิเศษเลย เติมน้ำตาลแดงประมาณ1 ช้อนโต๊ะ กระเทียม2 กลีบ สับแค่พอหยาบนะครับ ดูนั่นสิฮะ เริ่มจะเป็นสีน้ำตาลแล้ว เห็นไหมฮะ เรามีเห็ดสีขาว อยู่ตรงนี้ ก็แค่สับมัน สับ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  ใส่ลงไปเลย ไทม์เล็กน้อย ซอสวูสเตอร์ 3 ช้อนโต๊ะ มะเขือเทศบด ประมาณ2 ช้อนโต๊ะ ก็น่าจะพอนะผมว่า เอาละเยี่ยม เราจะเทส่วนผสมนี้รวมกับเนื้อบดในชามใหญ่ ผมจะใส่มันรวมกับเนื้อกวาง เห็นไหมผสมเข้าด้วยกัน เอาละได้เวลาผสมแล้ว เกล็ดขนมปัง1 ถ้วยครึ่ง ผมจะเก็บขนมปังแผ่นหัวท้ายเอาไว้ แล้วก็อบให้แห้ง โยนใส่เครื่องปั่น แล้วก็ทำเกล็ดขนมปัง ง่ายๆเลย เกล็ดขนมปังพวกนี้จะทำให้เนื้อเกาะตัว เหมือนกับคุณเทปูนลงไปในทรายนะครับ เอาละ จากนั้น อบเชย1 ช้อนโต๊ะ เกลือกับพริกไทยอย่างละ1 ช้อนโต๊ะ อบเชยนี่หอมจริงๆนะครับ ผมเลยชอบมันมากๆเลยแหละ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ต่อไป เราต้องหาพิมพ์มาครับ ผมจะใช้พิมพ์ขนมปัง เห็นไหมฮะ แบบนี้ แต่ผมไม่มีน้ำมัน ฉะนั้นผมจะใช้เนยแทน เนยสมุนไพร ซึ่งจะช่วยเพิ่มรสชาติยิ่งขึ้น มีทโลฟอาจจะต้องติดกับพิมพ์ก็ได้นะครับ นี่จึงเป็นไอเดียดีๆ ที่ป้องกันไม่ให้เนื้อติด เยี่ยม เบคอน เนื่องจากเนื้อของเรามันไม่มีมัน เราจึงต้องเพิ่มไขมันนิดหน่อยนี่คือเบคอนลายสวยมันมีไขมันเยอะมาก และน้ำมันที่ไหลออกมาก็จะ ซึมเข้าไปใน meatloaf ของเราใส่ลงไปเลยครับ ฮาลูมี มันคือชีสนมแกะของไซปรัสนั่นเองครับ พ่อผมมาจากไซปรัส เขาเคยทำฮาลูมีที่บ้านด้วยวางไว้ตรงกลางครับสมบูรณ์แบบเลย โอเคเยี่ยม น้ำหนักกำลังดีด้วย ฮาลูมีประมาณ350 กรัม ใส่เนื้อส่วนที่เหลือลงไปแล้วก็กดให้แน่น สัดส่วนลงตัวพอดีกับพิมพ์นี้เลยครับ เราจะกดมันลงไปให้เรียบ แบบนี้นะครับเอาละ จากนั้น ก็พับเบคอนเข้ามาแบบนี้ โอ้มันดูเนียบมากเลยนะครับคิดว่าไง เราจะนำมันเข้าเตาอบที่ความร้อน200 องศาเซลเซียส หรือ400 องศาฟาเรนไฮต์ราวๆครึ่งชั่วโมงถึง40 นาทีครับ โอเคใส่เข้าไปเลย และถ้าคุณอยากจะเพิ่มรสชาติแบบเนื้อรมควัน คุณก็แค่ใส่ก้านมานูก้าไว้ด้านล่างและควันจะลอยเข้าไปครับ มีทโลฟของเราเนื้อบดก้อนงามๆอีกสักพักก็เสร็จเรียบร้อยช่วงหน้าผมจะทำริซอตโต้ที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินจากนั้นซอสเห็ดกับเหล้าเบอร์เบิลสูตรลับที่รับรองว่าคุณจะติดใจ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ วันนี้ผมจะทำอาหารจากเนื้อกวางแฟลโลในเขตล่าสัตว์เกรนดีนที่เซ็นทรัลโอทาโกที่สวยงามของนิวซีแลนด์ กวางแฟลโลมีเนื้อที่อร่อยและผมก็โชคดีที่ล่ามันได้เมื่อ3 วันก่อน แต่ถ้าคุณไม่มีเนื้อกวางก็สามารถใช้เนื้อวัวแทนก็ได้นะครับ ผมใช้เนื้อสะโพกทำมีทโลฟไปแล้ว และมันก็ยังอยู่ในเตาอบ และผมจะใช้เนื้อสันในทำเมนูต่อไป ริซอตโต้กวาง มันง่ายแถมยังอร่อยด้วย อันดับแรก หอมหัวใหญ่ ซอยหอม กระเทียมเล็กน้อย สัก3 กลีบครับ เห็ดสีน้ำตาล160 กรัม โรสแมรี่สด1 ช้อนโต๊ะ และไทม์1 ช้อนโต๊ะ ใช้มือรูดเอาแต่ใบของมันนะครับ แบบนี้นะฮะ หอมใหญ่กระเทียมเห็ดโรสแมรี่และก็ไทม์แครอทครับ ปอกเปลือกออก หรือจะไม่ปอกก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าจานนี้ต้องปอกนะฮะ เพราะมันมีเนื้อที่เงางามซึ่งสวยมากๆฉะนั้นผมจึงปอกเปลือกแครอท จากนั้นก็หั่นชิ้นละ1 เซนติเมตร เซเลอรี่ ใช้ทั้งหมดเลยครับ ไส้กรอกแคชเชียร์ทอเร่ ไส้กรอกแบบนายพรานมันเหมือนซาลามี่มากกว่าไส้กรอกนะครับ
Drop my sausage.
โอ้เกือบหล่นแล้ว โอ้หยุดนะแต่จะหั่นครึ่งแล้วก็
And then slice.
แบบนี้1 2 3โอเคเตรียมกระทะดีกว่า น้ำมันมะกอก อันดับแรกใส่หอมหัวใหญ่และกระเทียมลงไป เห็นหอมใหญ่เต้นในกระทะไหมครับเป็นการออกกำลังไหล่ที่ดีด้วย ข้าวอาโบริโอ ใช้ประมาณ2ถ้วยนะครับ1 2โอเคเยี่ยม ไวน์แดง เนยสมุนไพร1ช้อนโต๊ะ น้ำสต๊อกไก่ หรือจะใช้น้ำสต๊อกเนื้อก็ได้นะครับ เริ่มจะร้อนเกินแล้ว โอ้ยผมต้องยกมันออกก่อนนะ เราเล่นกับธรรมชาติอย่างไฟ อากาศกลางแจ้งคุณต้องคอยปรับตัวนะครับ ถ้ามันร้อนไปก็ยกกระทะออกจากเตา โอเค ตอนนี้อุณหภูมิเริ่มปกติแล้วเติมเห็ด
Mushrooms,
เซเลอรี่
celery,
ไส้กรอก
tori, sausage,
แครอท แล้วก็
carrots,
ไวน์แดงสักเล็กน้อย ไวน์แดงเข้ากับริซอตโต้รสเข้มแบบนี้มากๆเลยนะครับ
risotto,
มันเคลือบเมล็ดข้าวและกันไม่ให้แป้งละลายออกมา
rice.
มะเขือเทศบด2ช้อนโต๊ะ สำหรับริซอตโต้คุณต้องคอยคนมันนะครับและคอยเติมน้ำเมื่อข้าวเริ่มแห้ง อัดแน่นด้วยวัตถุดิบชั้นเลิศสีสันและเครื่องเทศจากไส้กรอกแคชเชียทอเร่ เอาละมาเตรียมเนื้อดีกว่านะ เรามีเนื้อสันในของกวางแฟโลและมันเป็นเนื้อที่สวยจริงๆเกลือ ทาทั้งสองด้านแล้วก็พริกไทย ไม่ต้องประหยัดเกลือกับพริกไทยนะครับผมชอบ ปาปริก้า ทาลงบนเนื้อ อบเชย เหยาะน้ำมันมะกอกลงไปเล็กน้อย ทั้งสองด้านเลยนะครับ อบเชยกับปาปริก้า คนในเมดิเตอร์เรเนียนตอนกลางและตอนใต้ชอบใช้อบเชยหมักเนื้อกันนะครับทำให้เนื้อมีกลิ่นหอมและสีสวย แต่ผมต้องคนริซอตโต้ก่อนที่มันจะแห้ง เวลาทำอาหารจากเตาถ่านต้องระวังให้มากนะครับต้องคิดก่อนที่จะทำอะไรและเตรียมถังใส่น้ำเอาไว้เผื่อว่าต้องดับไฟด้วย มันเริ่มจะได้ที่แล้ว
You have to put out a fire.
ผมว่ามันน่าจะได้แล้วนะลองชิมข้าวสักหน่อยดีกว่านะผมว่า โอ้ยพริกนี่เผ็ดจริงฮ่าฮ่า ยกออกมา พักเอาไว้ก่อนครับ ในส่วนของเนื้อเราหมักด้วยปาปริก้าอบเชยเกลือและพริกไทย บ้างเนื้อทั้งสองด้าน และก่อนจะนำไปย่างต้องทำอะไรอีก ผมมีโรสแมรี่ น้ำมันมะกอก เติมสีสันให้กับเนื้อนี่เป็นไงเยี่ยมมากเลย ผมจะใช้โรสแมรี่เป็นแปรงทาน้ำมันบนตะแกรง แล้วก็เสียบลงไปในไฟ ให้ไหม้เป็นควัน จากนั้นเราจะย่างเนื้อสันในของเรา จี่เนื้อให้ไหม้ด้านละ 3-4 นาที มันไม่หนามากครับคุณต้องพลิกมันแค่ครั้งเดียว แล้วก็ขึ้นอยู่กับความร้อน ว่ามันจะสุกไวแค่ไหน เอาละ จากนั้นก็ย่างอีกด้านให้สุกประมาณ 3-5 นาทีขึ้นอยู่กับความร้อนนะครับ ต้องดูให้ดี ผมพร้อมจะแต่งจานแล้ววันนี้ผมจะใช้มะกอกเขียว มะกอกเขียวฮะ หั่นหยาบๆครับ โอ้ย ลื่นหลุดอีกแล้วเราอยู่ตรงไหล่เขาพอดีอะนะ <laughs> แล้วก็พาเมซานขูดลงไป นั่นแหละอย่ายั้ง พอแล้ว มาดูเนื้อกันดีกว่านะเห็นไหมครับ ผมว่ามันดูสมบูรณ์แบบมากๆมีเดียมแร เราจะยกมันออก แล้วพักไว้5 นาทีเพราะการพักจะทำให้เนื้อนุ่มยิ่งขึ้น ได้เวลาจัดจานแล้วครับ ตักริซอตโต้ลงไป ว้าววิเศษมากเลย ไส้กรอกดูดีมากๆเนื้อกวางย่าง โอ้โห มันสมบูรณ์แบบเลยนะ <laughs> ผมพอใจกับมันมากๆตกแต่งด้วยพาเมซานด้านบน มะกอกเขียว ใส่ลงไปครับ และส่วนที่ผมชอบที่สุด ชิมครับ โอ้โห มันสุดยอดไปเลยไวน์แดงพริกจากไส้กรอกเห็ด และก็เนื้ออีกนะฮะมันนุ่มจนคุณต้องไม่เชื่อแน่คือมันละลายในปาก ของผมเลยมันยังไงอย่างนั้นเลยนะ เยี่ยม ช่วงหน้าถ้าคุณไม่เคยกินเนื้อกวางเมนูต่อไปจะทำให้คุณต้องขอเพิ่ม คุณต้องชอบมันแน่ๆและมีทโลฟกวางพันด้วยเบคอนรมควันก็พร้อมจะออกจากเตาแล้ว อีกสักครู่เดียว ก่อนหน้านี้ผมเตรียมมีทโลฟรมควันรสเข้มข้นเอาไว้โดยใช้เนื้อสะโพกจากกวางแฟลโลที่จับได้เมื่อ3 วันก่อนมันอบอยู่ในเตาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วครับคิดว่าน่าจะสุกแล้วล่ะ ดูนี่สิครับ นี่คือมีทโลฟของเราคิดว่าไงล่ะดูสิ เบคอนรมควันจนกรอบ และสีสวยๆของมีทโลฟ
Meatloaf.
ว้าว ดูสีของมันสิครับ เบคอนรมควันร้อนๆพันรอบเนื้อกวางบดชิ้นสวย
Venison,
มันหยาบ
rustic,
มันสดมันคือของจริง และนี่คือความหมายของรายการเราพักเนื้อไว้ 2-3 นาทีก่อนที่จะหั่นนะครับ เติมสีเขียวเพื่อตกแต่งสักเล็กน้อยต้นอ่อนผักกาด มะกอกต้นหอมเนื้อค่อนข้างแน่นครับ อ๋อสุดยอดเลย ลองหั่นดูหน่อยนะ <laughs> ดูนี่สิครับนี่คือ ชีสฮาลูมีที่ยัดไว้ตรงกลางนุ่ม ร้อน เค็มหน่อยๆ บททดสอบที่แท้จริงต้องชิมครับ เอาละ ผมอยากให้คุณได้มาสัมผัสประสบการณ์นี้เองจริงๆนะครับ ผมเชื่อจากก้นบึ้งของหัวใจเลยว่านี่คือมีทโลฟที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมา และเคล็ดลับก็คือชีสฮาลูมิแสนวิเศษ อันนี้นี่เอง ผมอ่อนไหวมากเลยนะมันวิเศษวิเศษจริงๆเลย ว้าวน้ำตาจะไหล เมนูสุดท้ายของวันนี้สเต็กกวางกับซอสครีมเห็ดกับเหล้าเบอร์เบิล สิ่งแรกที่เราต้องทำคือซอสเห็ดนะครับ เราจะใช้เห็ด4 ดอกนี่คือเห็ดรมควันและผมจะหั่นบางๆเมนูนี้เสร็จไวง่ายและพร้อมขึ้นโต๊ะใน15 นาที ใส่เนยสมุนไพร1 ช้อนโต๊ะตั้งกระทะให้ร้อนบนเตาบาร์บีคิว แล้วก็ใส่เห็ดลงไป เกลือกับพริกไทย น้ำมันมะกอก เหล้าเบอร์เบิล2 ช้อนโต๊ะ ครีม ประมาณ300 มิลลิลิตรครับ พริกไทยดำนิดหน่อย นี่เป็นพริกไทยแบบผสมนะครับมีทั้งสีเขียวสีดำและสีแดง ใส่ลงไปเลย มันจะเพิ่มความกรุบกรอบและรสชาติเผ็ดร้อน เยี่ยม เคี่ยวจนมันเริ่มงวดนะครับระหว่างนี้เรามาทำเนื้อกันดีกว่า มีดคมๆจำเป็นมากสำหรับการทำเนื้อทุกชนิด ผมเลาะหมดแล้วพวกเส้นเอ็นไม่มีเลยครับ เกลือพริกไทยต้องปรุงรสให้เนื้อเสมอผมจะบั้งเนื้อแบบนี้ แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าทำทำไม ลึกประมาณ 3-4 เซนติเมตร กระเทียม ทุบให้แหลก1 กลีบ นั่นแหละเยี่ยมเลยยัดเข้าไป นั่นแหละครับทำแบบนี้นะ ไปดูซอสบ้างดีกว่านะครับ เดือดปุดๆเลยเริ่มข้นแล้วด้วยน้ำจะระเหยจากครีมและเหลือซอสที่ทั้งเหนียวและข้นเอาไว้ มันกำลังไปได้สวยครับ เราจะตั้งกระทะอีกใบ น้ำมันมะกอก <laughs> ไม่ต้องเยอะ นี่คือเนื้อสันในของกวางแฟลโลยัดไส้ด้วยกระเทียม เกลือและพริกไทยฟังสิครับ ดังชาเลยนี่เป็นเนื้อที่นุ่มมากจริงๆผมจะเติมเนยสมุนไพรลงไปครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เราจะพักมันไว้ก่อนแล้วนำซอสเห็ดมาตั้งไฟให้มันเดือดไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่น้ำสต๊อกไก่ลงไปเล็กน้อยน้ำสต๊อกไก่ ประมาณนี้ครับ 1/4 ถ้วย แล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาข้นอีกเมื่อมันเดือดนะเรียบร้อยสวยมาก ผมจะพลิกเนื้อ กวางแล้วนะครับเอาละครับดูสิครับ โอ้ว้าวดูนี่สิกระเทียมที่ยัดไว้เริ่มจะเกรียม เนื้อตรงขอบนอกก็มีความกรอบ โอ้เยี่ยม ผมชอบเนื้อกวางจริงๆนะ ยกมันออกมาแล้วก็พักเอาไว้ สวยงามมากครับ เยี่ยมเลยเรามีซอสหน้าตาน่าอร่อย และซอสของเราซอสเห็ดก็เริ่มจะข้นได้ที่แล้ว ผมจะขูดพาร์เมซานลงไปด้านบนเป็นอันเรียบร้อย ซอสเห็ดใส่เหล้าเบอร์เบิลและพริกไทยดำ ดูนี่สิครับ <laughs> เอาละ จัดใส่จานกันดีกว่านะครับ มีดคมๆหั่นตามรอยบั้งเดิมเอาไว้ดูเนื้อกวางชิ้นนี้สิครับสวยเลย มันวิเศษมากๆเห็นไหมครับเยี่ยมเลย <laughs> วางลงไปเลย โอ้โหสวยมากซอสเห็ดเบอร์เบิล ละมุนละไมและเหนียวข้น ตบท้ายด้วยพาร์เมซานขูด แล้วก็ใส่ใบพาสลีย์สำหรับตกแต่ง จัดให้สวยเลยว้าวเยี่ยมไปเลย ได้เวลาชิมแล้วครับเอาแล้วนะ โอ้ มีทั้งเนื้อกวางแล้วก็เห็ดด้วย โอ้ สวรรค์เลยล่ะครับ ผมอยากให้คุณได้ลองจริงๆนะ เนื้อกวางมันละลายในปากของผม ส่วนซอสเห็ดก็เข้มข้นนุ่มละมุนและรสเผ็ดของพริกไทยดำก็ซูซ่าในปากอร่อยลืมตายเลยล่ะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการของเรานะฮะผมสนุกมากและหวังว่าคุณจะชอบเหมือนกัน ไว้พบกันในตอนหน้าผมชื่อแองเจโล จอร์จอรี่และผมคือเชฟนักล่า <laughs> ลูโน่ ไปกันเร็ว